นะครับ ก็กราบสวัสดีและสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัส Free Fire นะครับทุกคน อาจจะได้ยินเสียงนกเสียงรถนะครับ พอดีผมอัดอยู่นอกบ้านนะครับ ทุกคน เรามาเริ่มที่การแต่งตัวเลยนะครับ ทุกคน ก็จะมีหมวกประมาณนี้นะครับ ทุกคน แล้วก็แว่นตาประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมดเจ็ดสิบสองอันนะครับ ทุกคน เสียงนกสะดังเลย ตื่นเช้ามานะครับ ทุกคนบรรยากาศสดชื่น ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบเสียงนะครับ เพราะมันเป็นธรรมชาตินะครับ ทุกคน อยู่แต่ในห้องมันน่าเบื่อนะครับ ทุกคน เสื้อก็มีสามสองร้อยสามสิบแปดนอกเลือกเยอะละ ผมเพิ่งไปแก้นั่นมาทุกคน ไอพื้นที่เต็มอะลบไปแปดสิบกิกอะทุกคน โคตรเยอะ ไฟล์อย่างใหญ่อะผมลบไปแล้ว ผมว่าอยู่ทำไมพื้นที่มันเต็มเร็วจัง รองเท้าก็ประมาณนี้นะครับทุกคน อาจจะรีวิวไปด้วย แล้วก็พูดเรื่องตัวเองไปด้วยนะ หน้าทางก็มีสามสิบ สามสิบท่านะครับทุกคน ท่าวันพันแมนอ่ะ ผมได้วันพันแมนแต่ไม่ได้หมัด คืออะไรงง ผมนึกว่าแต่มันไม่ใช่ของเลยอะครับทุกคน กระเป๋าก็ใช้แต่กระเป๋ากระต่ายนะครับ กล่องศพก็มียี่สิบเจ็ดสลับกันเปลี่ยนนะครับ ใช้อันนี้บ้าง ร่มก็สี่สิบเก้าชิ้นนะ สกายวิงก็ใช้ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่อารมณ์ ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน พาหนะก็แม็กลาเลนนะ แล้วก็รถมอไซค์นะครับทุกคน รถจี๊ป รถกระบะ รถบิ๊กฟุตโลไฟก็ร้อยยี่สิบแปดนะครับทุกคน อาจจะเลื่อนเร็วๆหน่อยนะครับ ถ้าดูไม่ทันก็สามารถกด stop แล้วดูได้นะครับทุกคนนะครับทุกคน อาจจะลงประมาณเย็นๆนะครับทุกคน อื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แต่งตัวยังไม่ได้รีชุดรีวิวชุดผู้หญิงเลยนี่ ลืม ลืมนะครับทุกคน ชุดชุดเซ็ตก็มีสองนะ หมวกก็มีหนึ่งร้อยสามชิ้น นี่นะครับ ประมาณนี้ หน้ากากก็ประมาณนี้นะครับทุกคน แว่นตาผมก็ใช้เป็นอันนี้นะครับ เนี่ย อืม <coughs> เสื้อก็เสื้อแดงๆนะครับทุกคน เสื้อแดงๆรังดงรังแดงอะไรอย่างเงี้ย โคตรบรรยากาศสดชื่นนะครับ ทุกคนตื่นเช้ามาแล้ว เราไปอยู่ตรงทุ่งนา สดชื่น เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคน รองเท้าก็มีทั้งหมดร้อยยี่สิบห้าชิ้นนะครับ ทุกคน ต่อไปไปทางด้าน skin ปืนเลยนะครับ ต่อไปแบบรวดเร็ว นี่ก็ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ก็ใช้อันนี้นะครับ เอ เค มังกรขาวนะครับ ที่ใช้ก็ เอ็ม สิบสี่ ก็ใช้ลั่นหนึ่งนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรถหรือเสียงนกแทรกเข้ามานะครับ ทุกคน สกาก็ลั่นหนึ่งนะครับ ทุกคน กอซ่าก็ลั่นสอง ฟาร์มาร์ลูน่าไลท์ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ดาเมจสอง แล้วก็ เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับ แล้วก็ ปืนลาลาฟ้า อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก แล้วก็ เอส เค เอส แล้วก็ประมาณนี้ รอยนัดก็ลั่นลั่นสอง อันนี้ก็ลั่นหนึ่งนะ ปืนคอนี่เจาะโคตรดีบอกเลย ยู เอ็ม พี ก็ไม่มี skin นะ เอ็ม พี ห้า ก็ใช้แต่อันนี้แหละ เจาะเกาะ damage วี เอส ไม่มี ประมาณไอ ยู เอ็ม พี ก็ใช้แต่ อันสอง <coughs> แล้วก็ shotgun นะทุกคน ก็ใช้ซองซองสายฟ้านะ มาสเปซก็ใช้ซองนี้ ใครเชิญมาไม่ดูเวลาเวลาเลยเนาะ เชิญมาทำอะไรนักหนา อืม ไม่เห็นบอกคนกำลังรีวิวรหัสอยู่ ซองควงก็ใช้สาม skin นะครับทุกคน กระทะก็ใช้กระทะแดง มีดก็มีดหัวตัดนะ แล้วก็ไม้เบสบอล ข้าวโพดนะ แล้วก็คาตานะ อันนี้ดีกว่า ไม่ได้ใช้ เอ้ย อันนี้ เคี้ยวก็มีสองนะ แต่ไม่ได้ใช้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ระเบิดก็มีสิบห้าลูกนะครับทุกคน ก็มีประมาณนี้นะครับ ไอวอล คลิปนี้ก็ขอมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย